นี่เด็กๆ จะทำอะไรคะ
สาคูใส้หมูค่ะ
ค่ะ พี่บิวจะทำอะไรคะ
สาคูใส้หมู
ค่ะ อ่ะ ทำเลยค่ะ ทำยังไงลูก เด็กๆ ล้างมือเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ทำไมไม่ล้างมา
รบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องน้องมะปรางพาแซบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป และรบกวนกดติดตามเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆ นะคะ
อุปกรณ์ดังนี้ค่ะ มือสัตว์ ที่เขียว เทียมหัวไชเท้า ผักชี สาคู ทำกันเลยค่ะ
โอบกอดพื้นทรายพื้นดินปกคลุมดูแลเหล่าดอกไม้ให้ไสวงดงามตามกาลเวลา แต่พอเช้าฉันก็ไร้ค่า แสงแดดส่องมาปกคลุมทดแทน ดอกหญ้าก็เติบโตด้วยน้ำค้างที่คอยดูแล แต่ไยหนอเจ้าถึงคอยแต่ดวงดาวส่องแสงกระทบ ด้วยความคิดว่าดวงดาวคือคนทำดอกหญ้าให้งดงามได้ แต่หาไม่รู้เลยไหม น้ำค้างคือผู้หวังดี ไม่ใช่ฝน ไม่ใช่ลำธารที่หล่อเลี้ยงความงามของเจ้า ดอกหญ้าไม่คิดบ้างเลยหรือเปล่า ว่าเจ้าเติบโตทุกวันเพราะใคร